ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกลับมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะอุ๊ยตาย <laughs> เมื่อเรามาที่เหนือเราต้องมาทานอาหารเหนือกันค่ะ ซึ่งนี่เรียกว่าขันโตกอยู่ที่น่านนิรันดร์รีสอร์ท
เออ
สามารถมาเลือกทานกันได้ ซึ่งโอ้โหเมนูนี้บอกได้เลยว่าจัดเต็มมาก ราคาต่อท่านนะคะ 300 บาท แล้วก็เติมได้ตลอดยกเว้นจานนี้ปลาทอดเท่านั้นนอกนั้นเติมได้ตลอดกินให้อิ่ม
ย้ำว่า 300ต่อคนนะ
ต่อคนต่อคนนะไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
ไม่ใช่ทั้งหมดเนี่ย 300อ่า
ต่อคนนะคะ ซึ่งเมนูแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเหนือแต๊ๆเจ้า
ผมหิวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราเริ่มกันที่จานแรกเลยดีกว่านะคุณผู้ชม นี่ค่ะเรียกว่าแกงแคนะคะ
อ๋อ
ผสมหลายอย่างมากค่ะ ซึ่งแล้วก็มีอกไก่ด้วยที่วิวเห็น แต่ผักนี่คือแบบสีเขียวเต็มชามเลย แล้วก็จานต่อมาเป็นปลาทอดนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็แกงฮังเลขาดไม่ได้เลยภาคเหนือ แล้วก็ตามด้วยไก่คั่วมะแขวน
มาแควน
มะแขวนจะเป็นแบบเหมือนเมล็ดดำๆอ่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ผัดเข้าไปในไก่ ใช่ค่ะหอมไหม
หอมหอมหอม
แล้วก็ตามด้วยไส้อั่วค่ะนี่ก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็น้ำพริกอ่องซึ่งที่นี่ทำพิเศษเฉพาะรายการ Sport Mafia เท่านั้น
อ๋อคือปกติจะอองออนุ่มถูกไหม
ใช่ให้เลือก
อย่างใดอย่างหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ แต่วันนี้พี่เขาให้เราชิมทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตามด้วยแคบหมูค่ะ นี่ต้องทานกับน้ำพริกหนุ่ม
อ่า
แล้วก็ตามด้วยนี่ค่ะ ผัดมะนอย แล้วเมื่อเราทานอิ่มเนี่ยก็จะมีผลไม้ด้วยนี่
สวยมากแตงโม
หั่นได้สวยงามมาก
เหมือนศิลปะเลย
ทานได้เต็มที่เติมได้ตลอด วิวเริ่มจากไส้อั่วก่อน พี่เขาบอกว่าแนะนำอนุให้พี่ด้วยคนละชิ้น
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
พี่เขาบอกว่าเนื้อเน้นๆ แล้วก็ใส่เครื่องเทศแบบจัดเต็มเนี่ยคุณผู้ชม จะออกหวานๆ
หอม อืม
เป็นไงโถ บอกแล้ว
น้ำจิ้มเด็ดมากว้าว
เอาข้ออร่อย เดี๋ยวตามด้วยน้ำซุป แกงแค
พี่ก็แคบคุณ
ตายแล้วจะสำลักผัก อร่อย อันนี้ก็หวานผักหวานอ่ะ
คือต้องบอกว่าเราชอบเรากินได้หมดแหละแต่ที่ชอบนะฮะไม่ได้บอกอร่อยสุดเพราะแต่ละคนรสนิยมไม่เหมือนกัน
เอาของหนู
อ่ะ อันดับ3ของคุณ
สามน้ำอันเนี้ยน้ำพริกหนุ่ม สอง ปลาทอด
ปลาผมเห็นด้วยปลาติด top 3ผม
สองหนึ่งไส้อั่ว
ไส้อั่วติด top 3ผมชอบเนี่ยครับ1ปลามะนอยนะครับไส้อั่วปลาทอดสำหรับผม
ถ้าเกิดใครมาที่น่านก็สามารถมาแวะทานที่นี่ได้แต่ต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าเขาต้องเตรียมวัตถุดิบหลายอย่างดูสิคะ ท่านละ300 บาท
แต่ผมขอย้ำนะแต่ผมขอย้ำว่าที่เนี่ย
คุ้มมากฮะ
breakfast ต้องมาข้าวเช้าที่เนี่ย
ห้าม เอาง่ายว่าคุณผู้ชมมานอนแล้วจะได้ถึงจะได้กินข้าวเช้า
สุด
บอกเลยเลยว่ารสชาติอร่อยมากพบกันใหม่วันพฤหัสหน้ากับรายการ Sport Mafia 5:45 นะคะแล้วก็รอชมย้อนหลังได้ที่ทาง YouTube แชมป์จัดไป และรอดูต่อไปว่าครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกบอกเลยว่าเที่ยวแบบตัวพ่อตัวแม่เนี่ยมันมากสนุกมากแล้ววันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ